วันนี้จะพามาบอกเทคนิคการทำแกงเขียวหวานฟักไก่นะครับ ให้น่ากินสีสันน่ารับประทานอย่างนี้เลยครับ มาเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากหัวกะทิเทลงไปก่อนเลยนะครับ แล้วเชฟก็จะใส่พริกแกงเขียวหวานลงไปก่อนเลยนะครับ ตามด้วยพริกแกงเผ็ดอีกนิดนึงนะครับ จะมีสีสันสวยงามขึ้น แล้วก็กะปิลงไปอีกหน่อยหนึ่งครับ สัดส่วนทั้งหมดเชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปแล้วนะครับ ไม่ต้องจดกันอยู่ แล้วเราก็คนพริกแกงทุกอย่างเนี่ยให้ละลายให้เข้ากันกับหัวกะทิให้หมดเลยครับ สีสันของพริกแกงของเราก็จะมีความแดงขึ้นมาหน่อยๆนะครับ นี่แหละครับ สวยกว่าเดิมเยอะเลยเห็นไหมล่ะครับ แล้วเราก็จะค่อยๆคนจนกว่ากะทิเขาจะแตกมันออกมานะครับพริกแกงของเราจะมีมันลอยอยู่ข้างบนเล็กน้อยแล้วเห็นไหมครับ เชฟก็จะใส่เนื้อน่องติดสะโพกลงไปเลยครับ เราจะมาสับให้แบบพอดีคำนะครับ รอจนเนื้อสัตว์สุกหมดแล้วนะครับ เชฟก็จะใส่ฟักแก่ลงไปเลยครับ ฟักเนี่ยเราเลือกฟักที่แก่มานะครับ แล้วก็นำมาหั่นครับ คนให้ฟักโดนความร้อนให้หมดเลยครับ แล้วคราวนี้ก็จะมาเติมหางกะทิลงไปได้เลยครับ รอจนกว่าน้ำกะทิจะเดือดขึ้นมาอีกทีนึงครับ แล้วเราก็มาเริ่มปรุงรสชาติกันเลยนะครับ เริ่มใส่น้ำปลาลงไปก่อนเลยครับ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะครับ หรือน้ำตาลปี๊บครับ แล้วก็ตัดเกลือลงไปเล็กน้อยครับ คนทุกอย่างให้ละลายให้เข้ากันให้หมดเลยครับ โรยใบมะกรูดฉีกลงไปเพื่อเพิ่มกลิ่นนะครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยใบโหระพากับพริกชี้ฟ้าซอยครับ ตัดสีสันอีกทีหนึ่งครับ โอ้โห แกงเขียวหวานของเราจะมีความแดงนิดๆนะครับ สีสวยมากๆเลยครับ เมื่อนำไปราดลงบนขนมจีน หรือข้าวสวยร้อนๆเนี่ยครับ ข้าวหมดหม้อแน่นอนครับ มื้อนี้ลองทำกินกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูอยากจะมาแนะนำกันครับ